อ่าทีนี้มาถึงโจทย์ข้อที่หกนะครับเด็กๆโจทย์ข้อที่หกเขาบอกว่าเชื้อไวรัสนะครับที่ทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจเนี่ย นะครับแต่ละตัวยาว หนึ่งร้อยหกสิบนาโนเมตรหนึ่งตัวนะ นะครับถ้าเชื้อไวรัสชนิดนี้นะครับขนาดเดียวกันโอ้แสดงมีหลายตัวนะเนี่ยเรียงต่อกันเป็นระยะความยาวที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด เมตร เออนะครับ อยากทราบว่า เชื้อโรคเนี่ย ในระยะเนี้ยในระยะเนี้ยระยะที่เขากำหนดให้เราเนี่ย ครับมันมีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่งตัว ยาวแค่นี้ ทีนี้โจทย์กำหนดมาคือตรงนี้ครับหนึ่ง หนึ่งนาโน เมตรเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ กี่ตัวเนี่ยสอง สี่ หก แปด สอง สี่ หก แปด นะครับแล้วก็หนึ่งอ่าโอเคทีนี้เราต้องมาแปลงก่อนเพื่อให้มันง่ายทีนี้มันเยอะตัวเลขมันเยอะมากนะครับคุณครูจะแปลงตัวนี้ให้อยู่รูปของ เลขยกกำลังเนาะ นะครับโอเคตรงนี้มันคือสิบกำลังอะไรดู ดูนะ นะครับ ยิ่งเราเลื่อนจุดมาทางขวานะครับ เลื่อนกี่ตำแหน่งครับเลื่อนให้เป็นจำนวนเต็มนะ หนึ่งครับ สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า นะครับคุณครูเลื่อนเข้าไปเก้าตำแหน่งจุดมาอยู่ตรงนี้เลยหลังหนึ่งเลยจริงๆมันคือหนึ่งคูณนะครับสิบกำลังอะไรครับเลื่อนมาทางนี้กำลังติดลบลูกมันคือลบเก้านะครับ แต่ว่าหนึ่งเนี่ยหนึ่งคูณกับสิบ มันก็เลยได้สิบกำลังลบเก้าอ่ะเก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะลูกเก็บตรงนี้ไว้ก่อนทีนี้เขาบอกว่า กลับมาที่ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวเนี่ย ยาว หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับ นาโนเมตรนาโนเมตรนะครับแต่หนึ่งนาโนเมตรเราคืออะไรครับลูก หนึ่งนาโนเมตรมันคือสิบ นั่นหมายความว่าคุณครูสามารถเขียนเป็น นะครับถ้ามันมีหลายๆตัวความยาวมันมันก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ คูณกับสิบ กำลังลบเก้าใช่ไหมครับ อ่าทีนี้มาดูต่อลงมาดูต่อเขาบอกว่าไงครับเขาบอกว่า อ่ะ ความยาวที่มันเกิดจากการเรียงกันหลายๆตัวเนี่ยมันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด มันจะมีกี่ตัวงั้นเราเอาความยาวตั้งนะลูกเอาความยาวตั้ง นะครับงั้นนะครับจะได้ว่า อ่ะ นะครับศูนย์จุด อ่ะคุณครูขอเปลี่ยนตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอเปลี่ยนก่อน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด เราเปลี่ยนเป็นตัว อันนี้เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนนะคุณครูย้ายมากี่ตำแหน่งลูกเลื่อนมากี่ตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่นั่นหมายความว่าคุณครูจะได้เป็น แปดนะครับ นะ แปดคูณสิบ กำลัง ลบสี่เพราะมันเลื่อนมาสี่ตำแหน่งนะครับอ่าโอเคทีนี้เราจะมาหารกันนะครับเราตัวไหนหารครับลูกเราเอา นะครับแปดคูณสิบกำลังลบสี่นะครับ หารด้วย หนึ่งหกศูนย์ คูณสิบกำลังลบเก้า นะครับ อ่ะทีนี้ หลักการหารลูก ตัวนี้เราหารกันได้เลยตัดก็ได้เลยนะ แปดหนึ่งแปด แปดสอง สิบหก แปดศูนย์นะครับมันคือยี่สิบอ่ะข้างล่างคือยี่สิบ ข้างบนครับเหลืออะไรครับเหลือหนึ่ง หนึ่งคูณสิบกำลังสี่นะครับสิบกำลังสี่ สิบกำลังลบลบสี่ลบเก้านะครับเด็กๆย้ายขึ้นไป นะครับ เลขเลขยกกำลังเนี่ยเวลามันหารกันให้เราเลขชี้ชี้กำลังไปไปลบกันใช่ไหมมันกลายมาเป็น นะครับตัวนี้กลายเป็นสิบกำลังลบสี่ นะครับลบกับ นะครับ ลบเก้าเห็นไหมครับลบสี่เป็นเลขชี้กำลังตัวบนนะฮะตัวข้างบนลบ ลบเก้าเป็นของชี้กำลังตัวข้างล่างนี้ ตัวข้างล่างนี้ นี่ตัวบนกับตัวล่างแล้วเอามาลบกันลูก แล้วเกิดอะไรขึ้นครับลบกับลบตัวนี้รวมกันกลายมาเป็นบวกครับลูก นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าคุณครูได้สิบ กำลังอะไรลูก ลบสี่ บวกเก้าหารยี่สิบเนาะ อ่า ได้อะไรลูก สิบกำลังอะไรครับลบสี่อ่ะมีตังติดลบติดตังเพื่อนสี่บาทเอาตังมาเก้าบาทก็ต้องเหลือห้าบาท นะครับส่วนยี่สิบ อ่าสิบกำลังห้าก็คือสิบเติมศูนย์กี่ตัวครับห้าตัวนะลูก อ่าแล้วหารกับยี่สิบ อืมแล้วก็ตัดครับลูก ตัดศูนย์นะครับสองหนึ่งสอง สองห้า ครบยังเนี่ยห้าตัวโทษทีโทษที ไม่ครบไม่ครบไม่ครบเดี๋ยวก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าเออห้าตัวนะครับลูก อืมอ่าสองหนึ่งสองสองห้า นะครับสองศูนย์ สองศูนย์สองศูนย์นั่นแสดงว่าคำตอบเราคือเท่าไหร่ครับลูก ห้าพันตัวครับ นั่นเองครับท่านจบนะครับข้อนี้อ่ะ อ่ามาถึงข้อที่เจ็ดนะครับเด็กๆมันมีคำว่าค่าเฉลี่ยครับค่าเฉลี่ยคืออะไรครับ หมายถึงเอาจำนวนทุกตัวมาบวกกัน นะครับแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลว่ามันมีกี่ตัวนะครับเช่นคุณครูจะหาค่าเฉลี่ยจากหนึ่งถึงสิบเนี่ยหนึ่งถึงสิบมีสิบตัวเนาะก็เอาหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกถึงสิบนะครับแล้วหารด้วยสิบอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้เรามาดูเรารู้ว่าค่าเฉลี่ยหายังไงโจสูตรมันเป็นอย่างนี้นะครับซิกมา x เนาะ นะครับ x bar จริงๆคือค่าเฉลี่ยคือ x bar นะลูกส่วน n n คือจำนวน ทั้งหมดว่ามีกี่ตัวนะครับซิกมาคือผลรวมของ ค่าทุกค่านะครับอ่าอันนี้เด็กๆอาจจะยังไม่คุ้นในระดับประถมนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูจำนวนเฉพาะที่อยู่ตรงนี้ครับ มีอะไรบ้างลูก มีอะไรบ้างครับ ไล่มาหน่อยครับจากห้าสิบ ห้าสิบจะมีอะไรไงครับอ่าคุณครูหา x bar เลยแล้วกันนะครับใช้คอเขาใช้คำว่า x bar เลยนะกันนะค่าเฉลี่ยนะลูก นะครับ อ่าเกิดจากอะไรครับลูกมีเลขอะไรบ้างครับ ห้าสิบสามเนาะห้าสิบไม่ใช่นะครับห้าสิบไม่ใช่ห้าสองไม่ใช่เลขคู่ตัดทิ้งเลยนะครับ จำนวนเฉพาะเนี่ยเลขคู่ตัดทิ้งเลยครับเลขคู่มีแค่เลขสองตัวเดียวนะครับคือเกินเลขสองมาตัดทิ้งเลยครับไม่ต้องดูละ ห้าสามครับ ห้าอะไรอีกครับลูกห้าเจ็ดก็ไม่ได้ห้าเก้าเนาะ อะไรอีกลูก อ่ะหกสิบเอ็ด นะครับมีเลขอะไรลูก น่าจะเป็นหกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ไม่ไม่ถึงเจ็ดสิบแล้วแกถึงแล้วไม่ใช่แล้วมีแค่นี้ครับมีทั้งหมดสี่ตัวลูกรวมมาบวกกันเพราะมันคือค่า เนี่ยไงค่า sum x นี่ค่ารวม นะครับบวกกันแล้วมีทั้งหมดกี่จำนวนลูกหนึ่งสองสามสี่มีสี่จำนวนงั้นคุณครูก็ต้องหารด้วย สี่นั่นเองนะครับ ได้อะไรมาลูก อ่าบวกให้คุณครูหน่อยครับลูก ห้าสิบสามบวกห้าสิบเก้าบวกหกสิบเอ็ดอ่ะ นะครับแล้วบวกหกสิบเจ็ดนะครับ ห้าสิบสามบวกห้าสิบเก้าบวก หกสิบเอ็ดบวก หกสิบเจ็ดนะครับเท่ากับเท่าไหร่ลูก สองร้อย สี่สิบนะครับหารสี่อุ๊บจิ๊บจิ๊บเลยครับ เอาตัดเลยครับสี่หนึ่งสี่สี่หกนะครับ มันก็คือได้หกสิบนั่นเอง อ่าค่าเฉลี่ยคือหกสิบนะครับจบเลยข้อนี้ข้อเจ็ดนะครับอ่ามาดูข้อแปด ข้อแปดนะครับเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะมากมายครับเด็กๆครับ เราไม่รู้หรอกว่าเด่นเนี่ยมีเท่าไหร่ถ้าเรากำหนดเป็นสมการกันนะให้เด่นมีไส้กรอก A อันเนี่ย นะครับแต่เราไม่ต้องคิดอย่างนั้นก็ได้คิดง่ายๆเลยว่าเขามีไส้กรอกเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่เขามาแบ่ง ใส่ถุงได้เจ็ดถุงนะเจ็ดอันนะ ไอ้โทษทีนะครับแบ่งใส่ถุงถุงละเจ็ดอัน นะครับไส้กรอกมีเจ็ดอันนะหนึ่งถุงอะแล้วได้ตั้งยี่สิบห้าถุง เราก็จะรู้แล้วอ๋อ ถ้าเราจะหาไส้กรอกทั้งหมดเราต้องเอาตรงนี้มาคูณกันใช่ไหมครับ นะใช่ไหมมันจะเป็นจำนวนไส้กรอกทั้งหมดแต่มันก็ยังเหลือไงยังเหลืออยู่แสดงว่ามันเอามาบวก ก็จะกลายมาเป็นนี่แหละคือ ไส้กรอกทั้งหมดเพราะฉะนั้นสมการคือคืออะไรครับลูก ไม่ใช่สมการประโยชน์สัญลักษณ์เนาะนะครับมันก็คืออะไรครับ ไส้กรอกทั้งหมดเนาะ นะครับไส้กรอก ทั้งหมดมันจึงเท่ากับอะไรครับลูก เอาเจ็ดเนี่ยไปคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ไปบวกกับเจ็ดสิบแปดก็จะเป็นไส้กรอกทั้งหมดของเรานั่นเองนะครับได้เท่าไหร่ลูก อ่าตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับเจ็ดคูณยี่สิบห้า เออคูณร้อยยี่สิบห้าทันที นะครับเจ็ดคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ แปดเจ็ด ห้าแล้วไปบวกกับเจ็ดสิบแปดนะครับ ก็ได้ทั้งหมด เก้า ห้าสาม มีหน่วยเป็นอะไรเนี่ยอันใช่ปะ นะครับจบนะครับครบเลยสามข้อจิ๊บจิ๊บง่ายๆ นะครับเออสามข้อนี้ข้ออะไรเนี่ยข้อละสามคะแนนใช่ไหมลูกโอ้ได้มาอีกเก้าคะแนนนะครับสบายสบายเลยโอเคนะครับอันนี้ก็เป็น อ่าอีกสามข้อนะครับ วันนี้เสียงอาจจะง่วงนอนไปหน่อยทำคลิปดึกนะครับโอเคก็ฝากไว้นะครับสำหรับเอกสารนะคุณครูแยกเอาเป็นเอกสารที่คุณครูยังไม่ได้เฉลยนะครับใครอยากได้เอาไปลองคิดก็ สอบถามนะครับทักไปในห้องไลน์แล้วกันเดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งให้นะครับโอเคก็ฝากไว้สำหรับเฉลยของ ข้อสอบสมาคมนะครับปีหกหกนะเดี๋ยวคุณครูมีอีก หลายๆส่วนที่ต้องทำนะครับทั้งเนื้อหาของ ประถมนะครับเตรียมสอบประถมป หกเนี่ยนะครับเราก็จะมีม หนึ่งมสองมสามอีกก็ ใครอยู่ชั้นไหนก็ไปติดตามดูในคลิปใน YouTube ของครูแล้วกันนะครับโอเควันนี้แค่นี้ครับเด็กๆครับสวัสดีครับ